มีความเออเขาเรียกว่า เอ้ยทำไมถึงทำอ่ะ นะทำไมถึงทำได้ทำไมถึงคุยได้ทำไมถึงออยู่ในทีมประสบความสำเร็จ คุณมนตการจากทีมของ Happy Style นะคะผู้ดูแลคือโค้ชต้น ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณครูมนตการสะดวกไหมเอ่ย ถ้าสะดวกเปิดไมค์เลยนะคะ
สวัสดีคะ
ยืนยันผ่ล ยืนยันผลลัพธ์จากเรื่องของการสุขภาพดีมีรายได้จริงขอเชิญอาจารย์เอ่อคุณครูมนตการนะคะเล่านิดหนึ่งว่า เอ่อทำอย่างไรนะคะคุณครูถึงได้สูตรสามารถด้วยนะและเป็น อาร์ ห้า Star ค่ะ ทีมงานก็เป็น อาร์ ห้า Star ทั้งสามท่านเชิญเชิญคุณครูนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีคุณพี่หมอต้อย สวัสดีคุณหมอก้อง สวัสดีน้องแอนนี่ สวัสดี เอ็ม ซี ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านพี่น้องชาวดิสแฮปปี้นะคะ มนทการธาราสุขค่ะ ผู้แนะนำก็คือคุณสิริรัตน์สายทอง ภายใต้สายงานของ โค้ชต้น โค้ชนา ทีมแฮปปี้สไตล์ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณระบบดีๆของ หมอก้องที่นำพาเราสู่ความสำเร็จในวันนี้ นะคะ ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรที่นอกเหนือนะคะ เพียงแต่ว่า มุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจจริงที่จะนำความสำเร็จมาให้ทีมนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจากเกิดจากการบริโภคอย่างต่อเนื่อง การส่งต่อแนะนำนะคะ ผู้ที่เรารู้จัก นะคะ คนรอบตัวเรารอบข้างเราอย่างจริงจังและจริงใจ เดินต่อไม่หยุดนะคะ คือก้าวไป ก้าวทีละก้าวก้าวอย่างมั่นใจก้าวไปด้วยกัน นะคะ อย่างมั่นใจอย่างมั่นคงอะค่ะ วันนี้ รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ ไม่ ไม่ได้คาดคิดว่า คุณกรณ์จะให้เกียรติให้เปิดไมค์นะคะ ก็ ดีใจนะคะกับระบบมาเจอระบบ ดีๆของคุณหมอก้อง แล้วก็ของบริษัทดิฟแฮปปี้ที่ผลิตภัณฑ์ที่มีผลิตภัณฑ์ที่นำพาสุขภาพของเรา ให้ดีนะคะ ให้ดีให้แข็งแรง และเราสามารถส่งต่อกับคนรอบข้างรอบข้างให้มีความสุขอะค่ะ จากที่เรา ก้าวก้าวตามระบบของคุณหมอ อันนี้เราก็ได้ตำแหน่งนะคะ ได้ตำแหน่ง อาร์ ห้า Star แล้วเราก็ทำตามระบบเลยค่ะ ฝั่งแข็ง หนึ่งขา ฝั่งอ่อน นะคะ สองขา สองรหัสนะคะ จนกระทั่งช่วยเหลือทีมนะคะ จนกระทั่งขึ้นสู่ Star ห้าเหมือนเราสามรหัส ก็ความสำเร็จในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และก็สำเร็จจริงนะคะ สำเร็จจริงได้จริงค่ะ ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งรายได้ได้ทั้งกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้นะคะคุณกรณ์
ขอบคุณมากค่ะนะส่งหัวใจรัวๆนะขอบคุณนะคุณครูมนต์